สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวขนมกระดาษนะคะรังนกค่ะสีชมพูค่ะเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ หลังจากที่เราแกะออกมานะคะ มันก็จะเหมือนรังนกจริงๆเลยค่ะ วนๆๆในเส้นๆนะคะ เราก็จะลองนำไข่มาใส่นะคะ ว่าจะพอดีหรือเปล่า นี่ค่ะพอดีเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาชิมกันเลยรังนกของเรา เราคิดว่าน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะกลิ่นมันเหมือนนะคะคล้ายๆอะค่ะมันจะกรอบๆนิดๆนะคะเพราะมันเป็นเส้นบางๆจะไม่กรอบมากเป็นเส้นแบบนี้เลย นะคะยาวๆเราซื้อมา จากในเว็บไซต์นะคะ ราคานะคะของเราซื้อมา220 บาทค่ะ เพื่อนๆหาซื้อดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe You Activity ด้วยนะคะ วันนี้ เราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ